แวะกินข้าวเช้าก่อนนะครับกินข้าวแกงนะครับอะไรกินกันดีกว่านะก่อนที่เราจะเดินทางต่อยาวๆ โอ้น้ำเป็นก๊อกเลยนะ เย็นเจี๊ยบ ร้อนมากๆเลยครับพี่ยังไม่ถึงไหนเลยนะครับน้ำมันใกล้จะหมดแล้วนะผมมาถึงที่โรงเรียนบริหารแจ่มใสวิทยาวัดใหม่ศรีสุพรรณนั่งพักให้หายเหนื่อยสักหน่อยนะครับเพราะว่าขับรถมา นานแล้วก็ ซื้อนม เติมน้ำมันนะครับพี่ ว้าว
อ่า
เต็มถังป่ะ
ไม่เต็มครับเพราะมันเหลือหน่อยเดียว
อ๋อไม่เต็มเลย อ๋อ
ครึ่งถัง ถึงแล้วทุกคน7 ชั่วโมงครับผม
ยังไม่ออกจากตากเลยนะครับ เดินทางกันต่อนะ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับต้องรีบไปแล้วนะไปท่าน เราเดินทางมาถึงกำแพงเพชรแล้วนะครับเวลาณขณะนี้ประมาณ6 โมงจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ว้าวเต็มแล้วเต็มถังเลย หมดไหมท่านหมดป่ะ
ยังเหลืออยู่นะ
หมดไหมโอ้ยเหลือหน่อยหนึ่ง เราจะหาที่พักนะดูก่อนว่าเราจะนอนที่ไหนนะครับ
เหนื่อย
เหนื่อย
ง่วงด้วย
ง่วงเลย
ง่วง
ง่วงแล้วใช่ไหม ไปล้างหน้ามาเสร็จแล้วนะครับ ทำให้ตื่น เราจะออกเดินทางกันต่อแล้วนะครับไปแล้วท่านนะ
ไปครับผม
ไปดีกว่า ขับรถเข้ามาในรีสอร์ทแห่งหนึ่งว่าจะปิดนะประตูล็อกไว้แน่นหนาจะ4 ทุ่มแล้วนะครับเราหาในแมป รองเท้าหลุดไปข้างหนึ่งนะครับต้องซื้อใหม่นะครับ กว่าจะมาถึง6 ชั่วโมงเพราะว่าเราขับช้าแต่นี้เราขับช้าก็จะถึง ก้น ไปฮะ แน่นไหม เราขับรถมาได้อีกสักพักหนึ่งแวะกินข้าวเช้ากันนะครับ เราเจอร้านข้าวแกงนะครับ เข้าไปหาอะไรกินกันดีกว่านะก่อนที่เราจะเดินทางต่อยาวๆนะครับ
ปี ตามนั่น
โอ้น้ำเป็นก๊อกเลยนะ
ลองเถอะ
โอ้โหเย็นเจี๊ยบ
ฮะ
เว้นไว้ดีกว่า
ฮะ
อันนี้เนื้ออะไรเนื้อตุ๋น
เออเนื้อเปื่อย
อ๋อเนื้อเปื่อย มาครับพี่กินข้าวกันครับกับข้าว มาแล้วนะ วันนี้ผมสั่งเป็น กะเพราหมูนะครับ ข้าวร้อนมาก อร่อยไหม
อร่อย
คือวิ่งไวมากครับ ตอนนี้เราทั้งสองคนกินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ ออกเดินทางกันต่อแล้วนะครับ น่าจะเดินทางกันยาวๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่า เราจะถึงบ้านกี่โมงนะ อย่างที่บอกไป เดี๋ยวเราจะพยายามขับรถไปให้ได้นานที่สุดนะครับ ช่วงเที่ยงๆบ่ายๆก็ต้องแวะกินข้าวอีกแล้วนะ ไปแล้วพี่ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อดีกว่าครับ ไป ร้อนมากๆเลยครับพี่ ตอนนี้เราขับรถมาได้สัก ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะ ผมรู้สึกว่ายังไม่ถึงไหนเลยนะครับ น้ำมันที่เติมไว้เต็มถังจะใกล้จะหมดแล้วนะ โอ้ร้อนมากนะครับ ผมมาถึงที่โรงเรียน แห่งหนึ่งนะครับ โรงเรียนอะไรนะโรงเรียน บริหารแจ่มใสวิทยานะครับ ผมไม่รู้ว่าใช่สุพรรณหรือเปล่านะ
ผมว่าน่าจะใช่
น่าจะใช่สุพรรณหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับ
ผมว่าน่าจะใช่
วัดใหม่ศรีสุพรรณ เราจะ นั่งพักให้หายเหนื่อยสักหน่อยนะครับ เพราะว่าขับรถมานานแล้วก็ รู้สึก ปวดก้นนะ เราจะนั่งพักให้มันหายปวดสักหน่อยแล้วก็จะออกเดินทางกันต่อแล้วนะครับ ร้อนมากบอกเลยวันนี้ร้อนสุดๆ
เที่ยงครับพี่ ร้อน เปรี้ยว เปรี้ยวผมเปรี้ยวดีไหมผมไม่ได้เปรี้ยวเกิน
เปรี้ยวนะเปรี้ยวอยู่
เปรี้ยวอยู่ว่ามันดี วันนี้ต้องล้างรถหน่อยละ
ผมไม่ล้างมานานแล้วรถ
ผมไม่อยากเก็บยา พี่ฟังด้วยเหรอผมว่าพี่ไม่ฟังนะ นั่นเหรอ นึกว่าพี่ฟังแต่เพลงไทย
เราออกเดินทางกันต่อนะครับ หลังจากที่ ได้นั่งพักให้หายเหนื่อยนะ พร้อมที่จะออกเดินทางต่อแล้วนะครับ ไปแล้วท่านนะ
ไหนครับผม
ไป ต้องเติมน้ำมันนะ โอ้น้ำมันเกลี้ยงเลย ดูข้างใน
จะเกลี้ยงแล้ว
มองไม่เห็นเลยอ่ะ ดีนะมีน้ำมันสำรอง ไม่อย่างนั้นแย่เลยนะครับ บรรยากาศร้อนมาก โอ้โหดี
เปียกเลย
ได้ใช่ไหม ร้อนมาก
รอบนี้น่าจะไปถึงราชบุรีแล้ว
นี่ เราเดินทางกลับมาถึงที่กาญจนบุรีแล้วนะครับ โห แดดร้อนมากๆเลยนะครับ นั่งมาเมื่อยก้นมากๆเลยนะ ท่านวัดเข้าไปซื้อของกินในเซเว่นนะครับ เดี๋ยวขับรถไปสักพักหนึ่งคงต้องแวะปั๊มนะ น้ำมันใกล้จะหมดแล้วนะครับ จากที่เติมไปเต็มถังนะ ร้อนมากๆเลยนะครับ ร้อนมาก แวะเข้ามาหาอะไรกินนะครับ รู้สึกร้อนมากเลย โอ้ ซื้อนมนะครับ แล้วก็ ซื้อน้ำสักขวดหนึ่งนะพี่ ร้อนมากนะครับ ถ้าเจอปั๊มก็แวะปั๊มอีกนะครับ
ใช่ใช่ครับเดินป่าสวยมากเลย
เราออกเดินทางกันต่อนะครับ บ่าย 3แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะถึงบ้านกี่โมงนะครับ โอ้ย ร้อนมากนะครับ ร้อนสุดๆเลย บ่าย 3แล้ว
ไป
ไปยัง
ลุยกันต่อ
ไปกันต่อ ไป
เรียบร้อยเลยเหรอ
เติมน้ำมันนะครับพี่ ว้าว
อ่า
เต็มถังป่ะ
ไม่เต็มครับเพราะมันเหลือหน่อยเดียว
อ๋อไม่เต็มเลย อ๋อ
ครึ่งถังได้
ถึงถัง
ถึงสวนผึ้งแล้ว
ถึงบ้านแล้ว ขับรถไปหน่อยหนึ่งก็ถึงบ้านนะ อ๋อ ตอนนี้ถึงตัวอำเภอแล้วนะครับพี่ แวะเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันหมดถังเลยพี่ ว้าว เป็นไง ตูดเป็นไงบ้าง
ตัวชาเลย
ชาเลย ปวดเลยใช่ไหม
ปวดเลยครับผม
โอ้
ถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราก็เติมน้ำมันเสร็จก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ รู้สึกเหนื่อยแล้วก็เพลียมากๆเลยนะ โอ้ขับรถมาวันนี้ทั้งวันเลยนะครับ เวลาณขณะนี้ประมาณสัก5 โมงเย็นแล้วใช่ไหมท่าน
จะ5 โมงแล้วครับ
4 โมงครึ่งใช่ไหม
กว่าใช่
โดยประมาณ4 โมง 50นะครับ จะ5 โมงแล้วนะ ถือว่าไวกว่าตอนที่เราไปถึง จังหวัดตากนะครับ ตอนที่ถึงจังหวัดตาก ถึงจุดที่น้องทีอยู่โดยประมาณ6 โมงครึ่งนะครับ โอ้ก็ถือว่าวันนี้กลับมาถึงก่อนเวลานะ โอเค เดี๋ยวเราเติมน้ำมันเสร็จเราจะกลับกันแล้วนะครับ ผมจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ชื่นชอบในคลิปของเราและยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ คลิปสำหรับไปจังหวัดตาก ของผมยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยลงเรื่อยๆนะครับ พี่ๆอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บายครับ บายครับ